กิจกรรมทางกายของโรงเรียนบ้านเขื่องคำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต หนึ่ง ภายใต้โครงการ ยกระดับการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เพื่อเด็กวัยเรียน วัยรุ่น สูงดีสมส่วนแข็งแรง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโลกยุคดิจิทัล ทำให้เด็กๆติดหน้าจอ ไม่ว่าจะเรียน ทำงาน หรือเล่น ก็ผ่านหน้าจอทั้งนั้น การใช้ชีวิตติดหน้าจอ ทำให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายน้อยลง พฤติกรรมเนือยนิ่งเพิ่มขึ้น เสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพที่ตามมา โรงเรียนบ้านเขื่องคำ จึงได้ดำเนินการกิจกรรมทางกายทั้ง สาม รูปแบบ ได้แก่ หนึ่ง การออกกำลังกายแบบแอโรบิก สอง การออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อ และ สาม การออกกำลังกายเพิ่มความอ่อนตัว หนึ่ง การออกกำลังกายแบบแอโรบิก เป็นการออกกำลังกายที่มีการใช้พลังงาน โดยอาศัยออกซิเจนเป็นหลัก ได้แก่ การเต้นแอโรบิกหน้าเสาธง การเล่นกีฬาในช่วงพักกลางวัน การวิ่งเหยาะ การปั่นจักรยาน การเดินเร็ว การกระโดดเชือก เป็นต้น สอง การออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อ เป็นการออกกำลังกายรูปแบบหนึ่ง ที่มีการใช้แรงต้านในการบริหารกล้ามเนื้อ ให้มีความแข็งแรงมากขึ้น ได้แก่ การลุกนั่ง ดันพื้น ยางยืด กิจกรรมทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายก่อนและหลังดำเนินกิจกรรม เป็นต้น สาม การฝึกความยืดหยุ่นกล้ามเนื้อและข้อต่อ เป็นการออกกำลังกายเน้นการเพิ่มความยืดหยุ่น สร้างการเคลื่อนไหวที่ดีให้กล้ามเนื้อ เอ็น ข้อต่อ ได้แก่ กายบริหารในห้องเรียน กิจกรรมยืดเหยียดในชั้นเรียน การเล่นโยคะ และการผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกายประเภทต่างๆ เป็นต้น
เทพพนม พรหมสีหน้า สิงหยาตรา ช้างประธานงา หนุมานประสานกายนารายณ์แปลงสอน
จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเด็ก ไอ้น้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำให้แต่ว่ามีเวลาไอ้ก็ชวนน้องไปนั่งแต่แต่ละคำเสียไหลใคร ว่า สิได้มา ดอกแล้วกับตักโดนกันตั้งนานมาแล้วได้ที่แต่ว่าคนนั่งบ่ได้ชวนกันไปออกไปนั่งมากระดกกัน น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนั่ง เป็นกันลุก ตอนเฮาเด้อเดียงดา ก็ยังวนอยู่คือเก่าที่ตอนเฮาเป็นเด็กน้อยที่ได้โตมาสมเฮาบรรยากาศของความฮักบ่มีแนวสิมาเฮ็ดให้ฮักเฮาเสียหลักคันว่าเฮา ฮักคือมือเก่า น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนั่ง เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังอายุถึงน้องอยู่ เป็นกันลุกเป็นกันลุกเป็นกันดัง ไอเดียงเด้อน้องเดียงเด้อเฮาเดียงดัง ก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันทังมันทังมันทังทังทัง ตอนเฮาเด้อเดียงดัง โอ้ถึงกามเทพเกลียดขี้นอเราแล้วใช่ไหม เกิดความรักครั้งใดบ่เคยได้ลุ้นอยากจะเจอเนื้อคู่แต่ดันไปเจอเนื้อตุนโดนเขาต้มซะจนเกือบเปื่อยอยู่เรื่อยไป
เฮ้ยกามเทพมันลองใจให้เจ็บทุกครั้งที่มองใครพระเอกนักรักผู้กลายเป็นศพตอนจบเหมือนในละครไทยอยากจะมีใครไว้เกี่ยวดองก็ได้แต่เจ็บกระดองใจอยากจะบินตอนดอกไม้กับเขาแมงเม่าเดินดินเขากองไฟเคยคิดว่ารักผุดผ่องยองใยแต่ใยเพราะรักที่มีไว้หลอกน้ำตาเราต้องไปเช็คหัวเขาเพราะเขาให้เรากินน้ำใต้ศอกก็เกิดมาเป็นไม้เลื้อยจะวางไม้ปองอะไรไม้ดอกกุหลาบความรักที่เขาให้กันไม่ควรจะหวังอะไรไว้รอ
สวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคือพอแต่อายก็สอดไปฮอดเขาบ่ว่าสิไป